สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนทุกคนนะคะก็นี่จะเป็นดวงของคุณในเดือนกันยายนนะคะ มาดู guideline นะคะ ว่าจะมีสิ่งใดที่เราจะเป็น how to ได้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ ชาวราศีมีนเปิดไพ่มาเลยนะคะ คือ King ถือคทา ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ โดยส่วนใหญ่นะคะ คุณจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงาน เนาะ งานซะส่วนใหญ่รองลงมาก็จะเป็นในเรื่องของความรักนะ แล้วก็เหมือนหาทางออกการแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ย โอเค แต่วันดีนะมันมีเดอะซันใครที่รอคอยการขยับขยายความก้าวหน้าในเรื่องของการงานน่ะมาถึงจังหวะแล้ว แต่อาจจะรู้สึกว่า มีบางอย่างที่อาจจะต้องจบนะคะ แต่งานไปได้สวยไปได้ดี มีการเริ่มต้นบางอย่างมาก่อนหน้านี้ หรือว่าเริ่มต้นสิ่งดีๆมาก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นจังหวะที่เราได้เรื่องดีๆ ได้คำว่าความก้าวหน้า หรือว่า ผลลัพธ์ที่ดีๆมันเกิดขึ้น ทีเนี้ยมันจะเป็นเดือนที่คุณขยับขยาย เป็นเดือนที่คุณเห็นผลลัพธ์เยอะมาก แต่ก็ต้องระวังบางเรื่องอย่างเช่น อาจจะมีใครสักคนนะคะ พยายามที่ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของศัตรูนะคะ หรือคนที่ไม่ถูกโฉลกกันอย่างเงี้ย ทำให้เราแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนคุณนะป้องกันเตรียมตัวป้องกันอยู่แล้วนะคะ อาจจะเป็นศัตรูหรือว่าคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะทำให้เราพยายาม มาขัดเราไม่ให้ความร่วมมือเรา หรือทำให้เราสูญเสียทำให้เราแบบว่า มีพลังงานที่ไม่ดีอะค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องระวังเนาะเราไปดูคืออะไร แต่มันจะจบนะคะ บางคนก็เพิ่งเกิดขึ้นแล้วมันจะจบได้ภายในเดือนนี้เนาะ อาจจะคุณเองอะอาจกำลังจะแก้ไขปัญหาอยู่ก็ได้กำลังหาทางแก้ไขปัญหา แล้วก็ ใช้ไหวพริบในการเอาตัวรอดเนาะชาวราศีมีนต้องบอกว่า คุณน่ะ จะเป็นราศีที่ เป็นเหมือนน้องสุดท้องเนาะแล้วเขาจะมีคำว่าเป็นดาวเนปจูน ดังนั้นจะเป็นคนที่มีจินตนาการสูงนะคะ แล้วก็ เสียสละ ใจดีใจอ่อนมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นเซนซิทีฟมากทำอะไรเพื่อคนอื่น อย่างเงี้ยแล้วก็ ถ้าเป็นแบบรักก็รักมากอะไรเงี้ยบางทีก็มีขี้งอนขี้น้อยใจนะคะ อ่อนโยน แต่เป็นคนที่ไม่ชอบมีปากเสียงนะคะไม่ชอบมีปากเสียงหรือมีปัญหากับใครทำให้เป็นคนที่ ทำให้เข้ากับคนได้ง่ายเห็นอกเห็นใจคนนะคะแล้วก็จินตนาการก็สูงทำให้สามารถนำมาใช้ในการทำงานหรือว่าใช้ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ได้เป็นอย่างดี แต่เนื่องจากเราเป็นคนจินตนาการบางครั้งก็อาจจะต้องมองโลกแห่งความเป็นจริงนะคะในเรื่องของ คิดไปเองหรือการที่เราอะ เหมือน ถูกหลอกง่ายอ่ะใจดีเกินไปใจง่ายเกินไปมันเลยทำให้ผิดหวังง่ายเหมือนคล้ายๆแบบเจ้าน้ำตาโดนแบบถูกหลอกง่าย คนอื่นจะเอาความแบบใจดีความอ่อนโยนของเราไปเนี่ย ไปเป็นแบบ มาย้อนทำร้ายเราอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แต่เดือนนี้ดีนะคะชาวมีนเพราะว่ามันมี The Sun เข้ามาคุณกำลังไปได้สวยคุณกำลังรุ่งสุดๆในเรื่องของการงานนะคะ Wheel of Fortune โอเคในเรื่องงานก่อน คนที่รองาน นะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะในเดือนนี้ยินดีด้วยใครที่ส่องหามองหางานอยู่รอคอยงานอยู่นะคะอาจจะมีแบบว่างานที่ คุณไปดูไว้นะคะงานที่สองหรือว่าที่ที่สองอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ ได้รับผลตอบรับก็ได้นะมีโอกาสนะคะ ได้ไปสัมภาษณ์ โอเค แล้วก็ บางคนอาจจะทำงานอยู่แล้วแอบไปสัมภาษณ์ก็มี <laughs> แอบไปสัมภาษณ์ก็มีนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำ อาจจะมีการแบบเคลียร์บางอย่างนะคะเรารู้สึกว่าเราต้องการพื้นที่ที่ปลอดภัย นะคะในที่ทำงานเรารู้สึกว่า เราไม่อยากจะไปสุงสิงกับใครนะเหมือนมีปัญหาบางอย่างที่คุณจะต้องแก้ไขหรือต้องจบปัญหาในเรื่อง งานหรือว่าในเรื่องของที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายปัญหาหน้างานหรือว่าผู้คนหรือเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเดือนที่เราจะต้องเคลียร์จะต้องจบนะคะแต่หมอโบมองว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะคนอื่นอาจจะนำปัญหามาให้เรามากกว่าแต่เราจะต้องแบบใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา นะคะมี Hermit มาอยู่ ดังนั้นสิ่งที่คุณพยายามหาทางออกนะคะก็คือพยายามที่จะแบบว่า ถามคนที่เขามีประสบการณ์นะคะ แต่มีบางอย่างที่มันจะกำลังจะจบสิ้นนะคะอาจจะเป็นแบบคุณอาจจะจบงานนึงไปเริ่มต้นอีกงานนึงก็ได้นะเป็นสัญญาณที่ดี ส่วนสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการขยับขยาย การที่ได้มีแบบโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นโปรเจกต์หรือว่า เรื่องดีๆมันเข้ามานะคะทำให้เป็นที่รู้จักเซอร์ไพรส์มีคำว่าปาฏิหาริย์ชื่อเสียงเกิดขึ้นได้ หรือคุณจะค้นพบวิธีแก้ไขปัญหานะคะในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวของคุณนะคะ อาจจะเคลียร์เรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆความวุ่นวายเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันสูญเสียก่อนหน้านี้หรือว่าความติดๆขัดๆก่อนหน้านี้ก็ทำให้แบบเป็นจังหวะนะคะที่คุณแบบจะจัดการกับปัญหานี้ได้เนาะ ใช้ไหวพริบในการแก้ไขปัญหาเยอะๆนะคะในเดือนนี้ โอเค ในเรื่องของเงินนะคะ เงินเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีไพ่เหรียญแต่คุณมีไพ่ The Sun นี่ถือว่า The Best แล้วนะคะ แล้วก็มีโชคลาภเข้ามา มีโชคลาภเข้ามานะคะ มีถือเด็กถือถ้วยมาจะมีเซอร์ไพรส์มีโชคลาภได้นะคะ อาจจะมาได้จากการเดินทางนะคะ หรือว่าได้จากแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคอะไรไปอย่างเงี้ยมีโชคลาภนะคะ หลายคนหลายท่านก็ อ่ะเลขมงคลนะคะ ก็จะมีเลข0เลข1เลข4เลข0เลข1เลข4อีก1เลขโอ้เลขเยอะจังเลยเลข6นะคะ เป็นเดือนที่ดีนะในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นอยากจะขยับขยาย หรือว่าแม้แต่กระทั่งแบบทำธุรกิจเสริมทำงานเสริม หรือว่าทำอะไรสองอย่างนะคะ ในเดือนนี้เป็นอะไรที่ดีมาก คุณจะเห็นวิธีทาง คุณจะเห็นแนวทาง คุณจะเห็นแบบคำแนะนำที่ดีนะคะ ดังนั้นแบบ higher self ของคุณก็ช่วยคุณด้วยนะคะ ในเรื่องของการ หาคำตอบเจอทางออกนะคะ มีทางเลือกที่ดีเข้ามา ทางเลือกที่ดีกำลังจะเข้ามาค่ะ ดังนั้นอย่าเพิ่งหมดศรัทธานะคะ มีข่าวบางอย่างกำลังจะเข้ามาหาคุณเนาะ ส่วนในเรื่องของ ความรัก เซอร์ไพรส์ this could be the one นะคะ คนนี้จะเป็นคนที่มี passion กับคุณมากๆนะคะ อาจจะเป็นใครสักคนที่กำลังส่องคุณอยู่คิดถึงคุณอยู่ก็ได้ หรือบางคนทะเลาะกันไปก่อนหน้านี้ นะคะ บล็อกกันหรืออะไรกันคิดถึงกันมากนะคะ หรือบางคนเลิกลาความสัมพันธ์ไปก็มีนะคะ เอาละค่ะ เหมือนล้างหน้าไพ่ จากนี้ไปจะได้เจอความรักใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเริ่มต้น คนนี้จะเป็นคนที่ใช่ได้นะคะ แล้ว it's safe for you to love นะคะ ปลอดภัยที่จะรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ มี คำว่าพรหมลิขิตเข้ามา มีคำว่า destiny เข้ามา ดังนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นโรแมนติก เป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยมันโดนใจ มันตรงใจอย่างเงี้ย มีความเป็นชาวธาตุน้ำสูงค่ะ มีความเป็นชาวธาตุน้ำสูง อาจจะเน้นพิจิกกันก็ได้นะคะ ราศี ส่วนตัวเราเองในเดือนนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องงานเนาะแล้วก็อาจจะแบบ มีออร่านะคะในวงกว้างหรือเป็นที่รู้จักได้ทำงานโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็ดีเหมือนกันอาจจะถ้าคุณโสดคุณอาจจะได้เจอผ่านแบบสไตล์สาย แบบสังคมโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า whatever นะคะทุกอย่างถูกจัดสรรนะคะมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตเนาะ แล้วก็ปลอดภัยที่จะรักอีกครั้งส่วนคนที่มีคู่อยู่นะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเหมือนพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีบางคนก็มีเซอร์ไพรส์นะคะแต่งงานมั่นหมายหรือว่าคุยกันในเรื่องของการมั่นหมายเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนที่แบบว่าเป็น long distance นะคะหรือว่ามีปัญหาหลายคนมีปัญหากันอาจจะเป็นช่วงที่ unlock กันนะคะบล็อกกันหรือเปล่านี่ เป็นช่วงที่อาจจะต้องแบบ ให้เวลา นะคะให้เวลาดูใจกันไปสักพักหนึ่งอย่าเพิ่งแบบว่าตัดสินใจแต่บางคนถึงเวลาแล้วนะบางคนก็โกรธนะคะ ก็บล็อกเขาแหละเลิกกับเขาแหละแต่ก็ยังส่องเขาอยู่ยังคิดถึงเขาอยู่หรือแม้แต่เขาเองก็ยังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะคะบางคนก็จบความสัมพันธ์ตรงๆเลยแหละ เนาะ งานโดดเด่นค่ะงานอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าได้รับความ ได้รับหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบที่มันสำคัญขึ้น ส่วนการเรียนนะคะชัดเจนมากมีไพ่ของการเรียนมาประสบความสำเร็จอย่างมากใครที่เรียนอยู่นะคะจะส่งงานจะส่งอะไรหรือกำลังจะจบเนี่ยจบได้ด้วยดีนะคะมี passion ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีนะคะแต่ส่วนที่เป็นปัญหาคือของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าระวังตัวอยู่ใน คำว่าสับสนต้องการแบบ ปลดตัวเองออกจากอิสระ สิ่งที่มันเป็นพันธนาการอยากเป็นอิสระภาพจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งคุณพยายามหาทางออกนะคะคุณจะได้รับคำนำทางแน่นอนนะคะ ถ้าเป็นของความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะโอเคจากนี้ไปนะคะมี The Sun เข้ามาเหมือนดวงของคุณกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นมากๆนะคะชาวมีนเนาะแต่สิ่งที่เป็นแบบนั่นเลยก็คือระวังในเรื่องของอย่าไปไว้ใจคนมากเกินไปนะคะเพราะว่ามันจะทำให้ หรือว่าแม้แต่ศัตรูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะแบบนั่นคิดไม่ดีกับเราดังนั้นอย่าไปแบบพยายามมีปัญหากับคู่อริอะไรต่างๆนานานะคะ มาหรือบางคนอาจจะแบบว่าไปยุ่งกับคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจตั้งตัวอาจจะมีเรื่องให้เสียทรัพย์โดยที่ไม่จำเป็น ดังนั้นอะไรเลี่ยงได้ก็เลี่ยงดีกว่าเนาะ แต่ว่าเป็นเดือนที่คุณจะใช้ไหวพริบของคุณนะคะที่ดีมากๆในเรื่องของการเอาตัวรอดหรือแก้ปัญหาเนาะ โอเคค่ะชาวมีนเรามาดูกันนะคะว่าถ้าจะทำบุญเสริมดวงนะคะ อ่ะวันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนนี้นะก็จะมีวันอาทิตย์ วันอังคาร อาทิตย์อังคารแล้วก็พุธนะคะเป็นวันที่มงคลที่สุด และอีกหนึ่งวันสุดท้ายคือวันเสาร์ค่ะ ทำบุญกับบรรพบุรุษนะคะให้บรรพบุรุษเพราะบรรพบุรุษคุ้มครอง นะคะคุ้มครองคุณอยู่ ในเดือนนี้ ทำบุญให้บรรพบุรุษหรือ ให้ทานสัตว์นะคะให้ทานสัตว์ โอเคนะคะชาวมีน ดูวันมงคลหน่อย วันที่มงคลที่สุดในเดือนนี้มันวันที่นะวันบอกไปแล้วนะ เลขมงคลก็บอกไปแล้วอาสีก่อนนะคะสีมงคลของคุณในเดือนนี้มันจะออกเป็นแบบ สีฟ้านะคะสีฟ้าน้ำเงินแล้วก็มีความเป็นแบบ สีเหลืองนะ เอามาดูว่า วันที่มงคลที่สุดของคุณในเดือนนี้ มีอะไรบ้าง โอเคโทษทีก็จะมีวันที่ 7 8 16 17 24 25นะคะวันแบบโดยเฉลี่ยเนาะ เอาละค่ะก็ขอให้คุณโชคดีส่วนใครที่สนใจนะคะมาลงเรียนคอร์สนะคะปลดล็อกการดูดวง All in One นะคะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนะคะมาส่งท้ายปีเก่า กับการ เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองนะคะหาของขวัญให้กับตัวเองก็คือความรู้นั่นเองนะเป็นรุ่นสุดท้ายของปีนะคะใครสนใจทักมาได้เลยนะคะที่รายละเอียดหรือว่าชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนี้เลยค่ะเลิฟๆค่ะ สวัสดีค่ะนี่จะเป็นส่วนในเรื่องของการอธิบายคอร์ส Master Universe Tarot รุ่นที่ 16 นะคะซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายของปีสำหรับใครนะคะที่สนใจ นะคะหรือว่าตามหาคอร์สเรียนที่ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ All in One คลาสนี้จะเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่ เรียนมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ยังดูดวงไม่ได้เลย หรือ ก็ พอศึกษามาบ้างแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ หรือรวมไปถึง ที่จริงแล้วเนี่ย มันยากหรือเปล่านะคะอยากจะปลดล็อกรวมไปถึงให้อยากจะต่อยอดสายจิตวิญญาณกฎของแรงดึงดูด หรือต่างๆนานาอย่างเงี้ยนี่คือเหมาะนะคะที่สำคัญไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานนะคะหมอโบสอนจากประสบการณ์จริงนะคะจากการทำ YouTube 7 ปีนะคะแล้วก็แฟนเพจ YouTube 2 ช่องแล้วก็มีแฟนเพจนะคะก็ถ่ายทอดให้พวกคุณเต็มๆแบบสอนสดนะคะสอนสดๆแต่ละรุ่นแล้วก็อัปเดตข้อมูลตลอด สอนสดไม่มีกั๊กนะคะราคาแบบ งดงามมากเลยต้องบอกว่าส่งท้ายปีเก่านะคะเป็นราคาที่ส่งท้ายแล้วรุ่นที่16 1 บวก 6คือ7เป็น Lucky Number ส่งท้ายปี 2567 นะคะ ถ้าไม่ทันรุ่นนี้ก็รอปีหน้านะคะ ซึ่งรับจำนวนจำกัดนะเราจะเรียนกันเดือนตุลาคมซึ่งจะแบ่งออกเป็น2ห้องเพื่อความสะดวกของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีห้องแรกจะเรียนวันที่ 4 5 6 ห้องที่ 2 25 26 27 นะคะ จะเป็น 2 ห้องให้คุณได้แบบไปเช็คตารางของคุณมาได้ โอเคนะคะ คอร์สนี้นะคะ เราจะเรียนกัน 30 ชั่วโมง 4 วัน 30 ชั่วโมงนะคะ ขอคนที่แบบต้องการที่จะเข้าถึง ขอคนที่ต้องการพัฒนาตัวเอง แล้วก็คนที่รักในศาสตร์นี้จริงๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน เรียนได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ไม่ได้จำกัดเพศนะคะ อันเนี้ยผู้ชายมีทุกรุ่นนะคะ หรือบางคนไม่อยากจะไปเป็นอาชีพก็อยากจะเรียนเพื่อแบบว่า ต่อยอดหรือว่าเรียนเพื่อเป็นการเรียนรู้ก็ได้นะคะ มีทุกรุ่น สำหรับใครที่แบบว่าลงคอร์สนี้นะคะ Exclusive อยู่ในนี้หมด ไม่ว่าจะเป็นเรียนสาย Spiritual นะคะ จักระหรือว่า keyword ของ ไพ่ keyword ของดวงดาวอะไรต่างๆ นานารวมถึงองค์เทพ Angel Number การปลดล็อกหรือว่าการ Healing ต่างๆ นานานะคะ ไม่มีคิด บวกค่าคอร์สเพิ่มทุกอย่าง Exclusive อยู่ในนี้ และที่สำคัญวันสุดท้ายคือวัน Follow up นะคะ เป็นวันที่ 4 เราก็จะสอนการทำออนไลน์ทำยังไง ลงมือทำจริงๆเลยทำยังไง คุณสามารถนะคะที่จะดูดวงเป็นภายในคาบเรียนตั้งแต่วันที่ 2 ที่ 3 เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะ เรียนแบบดูดวงเป็นไปเลยนะคะ ในห้องนะคะในคลาสเรียนนี้จะรายละเอียดเยอะมาก ดังนั้นคนที่ทักหาแอดมินรบกวนอ่านรายละเอียดแบบเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่ารายละเอียดจะแน่นมากๆนะ เพราะว่าเราเรียนกันหลายวันสำหรับคนที่ลงคอร์สนี้นะคะ เหนือสิ่งอื่นใดเราสอนสดเราก็ยังอัดคลิปไว้นะคะ ให้คุณไปทบทวนด้วย แล้ว พิเศษนะคะ โปรโมชั่นคนโปรดของจักรวาลสามารถแบ่งชำระได้ถึง 4 ครั้งด้วยกันนะคะ ปีส่งท้ายนะคะ ปีส่งท้าย ส่วนเนื้อหานะคะ หมอบอก็บอกแค่แบบย่อยๆแล้วกัน ก็จะมีแบบว่าดูดวง general ทั่วไปเลยนะคะ ก็จะมี Celtic Cross 10 ใบ มีอ่านไพ่เล่าเรื่อง อ่านไพ่ pickacard pickacard pick a deck random อ่านไพ่5ใบ 3 ใบ 1 ใบนะคะ หรือว่าตอบ yes no positive negative อะไรอย่างนี้ รวมไปถึง angel number ที่คิดค้นขึ้นเองนะคะ รวมไปถึงการหาคำตอบนับวันนับเดือนนับปี หาตัวเลขมงคล หาทิศ หาสัญลักษณ์ขององค์เทพนะคะ หรือต่างๆนานาประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นการแบบ อัปเดตข้อมูลจะเยอะมากๆ ถ้าสมมุติว่าคุณน่ะสมัครปุ๊บนะคะ คุณจะได้ทุกอย่างครบภายในวันแรกเลย 1นะคะ ได้สร้อยหินมงคล อันนี้เป็นของขวัญรุ่นนี้ครูบาอาจารย์ให้ลาพิสลาชูลี่นะคะ ปรับจักระที่ 3 แล้วก็อุดรอยรั่วของการเงิน ได้ไพ่1สำรับ แล้วก็ได้เอกสารรวมไปถึงขาตั้งมือถือเพื่อลงมือทำไปเลยนะคะ ทุกคนแบบว่าปลดศักยภาพของตัวเองนะคะ ตามหาตัวเองเจอแน่นอนเพราะลงมือทำกันทุกคนนะคะ มีพื้นที่ให้คุณฝึกฝนนะคะแล้วก็มีพื้นที่ให้คุณสร้างตัวตนนะคะมีแบบสามารถแบบว่ามีแบบ ไปเทรนได้นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการแบบว่า แบ่งพื้นที่ให้คุณได้ฝึกฝนหรือว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มีกลุ่มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะขอให้ได้เจอคนที่แบบตั้งใจจริงๆแล้วก็มีใจรักนะคะในเรื่องของศาสตร์ไพ่แล้วก็ศาสตร์แบบว่าการปลุกตัวเองเพื่อการปลุกตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ไปปลุกคนอื่นเพื่อการตื่นรู้ช่วยเหลือผู้คนต่างๆนานาหวังว่าจะได้เจอกันนะคะทักมานะเลิฟๆค่ะรับจำนวนจำกัดนะคะ